สบายดีเด้อจ้าพี่น้อง สบายดีพี่น้องปองปายเบิดสุขุสุคนเด้อ นี่กะมาขายหมักนาวอยู่ตลาดบ้านท่าด่าน
ให้บริตัดเก้าตัดย่ามบ่เช้า
กบกบจ้า ทงเท่าใด เออ
ตัวใหญ่เนาะพวกยายกัน
เอาได้ไหมฟื้อรถมันใหญ่มันใหญ่
เป็นตะป่นอยู่ได้
อืมไอ้ข้าวก็บอกให้ซื้อให้เอาเบิดนี่แหละ
ถุงละเก้าอะ
เป็นตัวใหญ่ทงสิบห้า
ยายเมื่อบัดนี้
เมากบพี่น้อง
อืม
ซื้อมาให้อันนั้นไอ้ขาวเพิ่นบอกว่าซื้อกบมาให้ในเด้อ
มันพอดีพอดีป่น
อืม มื้อนั้นก็เอ้ยปานี่ซื้อให้มื้อเฮาซื้อน่ะแล้วก็มื้อต่อมาก็เอ้ยปานี่ซื้อยังๆอยู่
อืม
ไอ้ขาวเพิ่นว่าเฮาว่าสิไปตลาดบันดาลซื้อมาให้ในเด้อเพิ่น
มาแม่มาเทียบยายนะ มาให้ง่าย
พอดีสิไปปั่นกัน
เท่าไรน่ะของยายว่าใจกองเดียวเลยนะ
เอาละแม่
มาโลด
<laughs> คักกระดอ <laughs> เรามามาฮอดกันมาโลด
เมื่อวันนี้เจ้านะ
<laughs>
เมื่อเจ้าวัน จะออนมาไง
วานนี่ขายอยู่ตลาดบ้านเฮาฝนตกลาดทางก็เลยบ่มีคนมาซื้อ
ออกจาก พ้นตกละทางออกจากทางเด้อ
<laughs> จังได๋ <laughs> ฝนตกรถลัด
พ้นตกละทางออกจากทาง
ฝนตกลาดทางลูกค้ามาบ่ได้ <laughs> แต่ขายบางนาวสี่หาถุงก็เลย หอบมาบันดาลอีกมื้อ
เมื่อวันยายเลย
กบ เออวานนี่นะ ตลาดบ้านเฮานะ เออ ซื้อกบ
เก็บเอาในมัน
จะถ่ายคลิปฮอดใจ
เรียกกับทุกบ่เพื่อกับฮุกใจเลย
<laughs> ซื้อกบพี่น้องเอ้ย เหมากบ
มึงเฮ็ดแต่เฮิงแล้วบ่ YouTube นะ มะนาว
จากเดือนเลยหกเจ็ดเดือนเลย
เป็นแนวใดเลยได้หลายแล้วบ่
มานบ่
หากะผ่าน
แน่
กะผ่านกดผ่าน ขั้นตอนต่างๆ
อะไรก็ปื้อ
กูว่าถ้าแม่นกูเฮ็ดเป็นน่ะมึงโลด
ฮะ
อะไรก็
หากะผ่านหว่าช่อง YouTube เฮานะหากะผ่าน
เฮ้ย ถ้าแม่นกูเฮ็ดเป็นน่ะมึงกูเด้อผู้หนึ่งกูสิมาเฮ็ด
ซื้อกบซื้อข้าวปุ้นมาให้เด็กๆกิน
กูเฮ็ดบ่เป็น
ไปเฮียนมันบ่เป็นหรอเนาะ
<laughs> บรรยากาศตอนเช้า
เสียเงินอยู่บ่นาย
ฮะบ่จะมีแต่เฮาเติมเน็ตนั่นแหละ บ่ได้เสีย มานอยู่ได้พี่น้องเอ้ยมังนาวกะ
กูยันแต่ ยันถ่ายถึงสวนกูอยู่แต่แต่เล็บกูจะถ่ายมาเก็บเลย
<laughs> เออเขาเจ้ากะท่าเห็นบ่คนพวกชาวดอกชาวดอยแห่งคนแห่งมักเบิ่งพวกปลูกพวกพวกเห็ดปลูกฟางพวกอัน
มันได้อย่างกูเฮ็ดบ่เป็น
ขาย <laughs>
ไปเอามาว่าบ่ถือสิไปเอาข้างกูไปเอาอันข้างข้างกันยังว่าไปเอาข้าง
เขาเจ้าอันมักนาวก็เขาเจ้าเมาเอาเลยเหลือแต่มักนาวอันสี่ถุงยังถุงห้าพันสี่ถุง ถุงละสิบบาทจ้ามานอยู่เด้อมื้อนี้ มังนาวยังเท่านั้นเลยพี่น้องเอ้ย วางน้ำหมู ตลาดบ้านด่านแม่นเป็นตลาดเช้าจ้า มาตั้งแต่เช้ามืดพู้นพี่น้องเอ้ยตั้งแต่ท้องฟ้ายังมืดสลัวเสลียเมื่อคืนนี้ก็ฝนตกหูเมื่อมาสิแจ้งแล้วบัด ฝนตกเสร็จว่าบ่ได้ไปตลาดก็คักว่าเนาะว่าแล้วมันบ่เซาจบเจือ ฝนก็ได้
นั่น อันทั้งคุณนะเขาจะเอาคารา
ซื้อไอ้ขาวเพิ่นบอกว่าซื้อกบให้แหน่เด้อก็เลยนะเพิ่นขายพอซื้อก็เลยซื้อสิซื้อมาปันกันให้คุณแม่นำ อันนี้อันสิเป็นข้าวปุ้นมาสู่เด็กๆกิน หรือว่าขนมจีนนั่นเองพี่น้องเอ้ยขนมจีนน้ำยากะทิ
เด้อแม่นขับพูดเด้อ
ซื้อมาสู่เด็กๆกิน เดี๋ยวเราก็นั่ง
อันสามสิบพันเลย
มันบ่มีเนาะ
ถ้า
ยังอยู่เฮ้ย นี่กับขั้นเอออันเนื้อนะขั้นอยากเพิ่มเพิ่มโลด
อืมเหยื่อเรือบักหลายได้นี่นะเหยื่อ
เออ
อืม
น้ำมีสิบ่น้ำคายไปน้ำมัน
บ่มีเฮ้ยมันเบิดเท่านี้มันพอดีกับอันนี้มันเรือนี่
เนี่ย มันก็บ่ได้กิน มันเหลือ
เลาะเลาะตลาดพี่น้อง โลละซาว มันสิเบิดแล้ว เบิดแล้ว
เอาเขาติดมาแนวนั้นจะว่ารุดบ่ได้
เลาะตลาดจ้า กระปอกก็มา <laughs> ปะ <laughs> ตลาด ของบ่หลายปานใดมื้อนี้ เธอซื้ออะไร <laughs> มีแต่เลาะไหมคะ <laughs> หน่อไม้ กินกับแจ่ว ป่นกบบ่
สลีกับปัก
<laughs>
แข้งหน้าบ่
เบิดแล้วแม่เอ้ย ซื้อหน่อไม้ต้มพี่น้อง เอาตัวใดวะ ตัวใดน้อ
ไม่บงแล้ว
เอาตัวนี้ก็ได้
อืมหวายคือหน่อยแท้
มักนาวก็ขายเบิดแล้วหมานขนาดเลย
เมื่อก็เต็มกระตาคือเก่า
ซื้อหน่อไม้ เต็มกระตาคือเก่าได้ค่ะมึงอะซื้อหน่อไม้ต้มลางเทื่ออยากป่นกบ แล้วก็ซื้ออันอันนี้มาให้ยาย หมามังคุด ซื้อกันนะนี่ซื้อกระด้งสวยขาวพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราก็สิมื้ออ้าวยายอันนี้เพิ่นมาเอากบ เต็งกะ อืม เออ ให้ดิเต็งก็ได้ <laughs> ชื่อ ต้องชื่อไปใช่เฮ้ย อืมไปกรุงเทพพูบ่ เอาไปกรุงเทพบ่ อืมจักโลนี่นะ เบิดนี่
สามโล
อืมทงละโล ซื้อเป็นธงนำซื้อเป็นโลนำบ่
นี่เด้เนี่ยกินก็ได้ ตีนนี่
ตีน <laughs> แล้วเราก็สิเมื่อเลยพี่น้องเอ้ยเบิดแล้ว มันหมานจ้าขายได้ก็ซื้อกิน ซื้อก็หลายกว่าขายอีก บรรยากาศตอนนี้ก็คึกคืน คนกำลังมาหลายเนาะ
ซื้อประกาศไปทันชม
ผู้ เพิ่นสิซื้อกบอีกเลย เพิ่นสิเอากบ เพื่อนสาวพี่น้องเอ้ยเฮียนนั่น อันนั้นเฮียนห้องเดียวกันแต่เขาสมัยเฮียน พอดีมานั่งเตียงนำเพิ่น ใครแต่ฝนหยุดหายจบเจือ สั่นแล้วบ่ได้มา
น้ำมันแรงบอก
ไปเมื่อแบบนี้พี่น้องเอ้ย เราก็จะได้จบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อจ้าฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ดาวหน่อยเด้อเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้องบ๊ายบายเด้อ